โอเค อ่ะบัวจ๋าวันนี้มาร่วมงานชิเซโร่เป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ได้มาร่วมงานมาเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับนาฬิกาชีวิตของเส้นผมนะคะ ก็ชิเซโร่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เป็น Sublimic Time Tix นะคะ
อ่ะเป็นไงบ้างบัวหายไปไหนมา
ค่ะ หายไปไหนมา <laughs> ก็ช่วงนี้เป็นเหมือนอย่างที่บอกว่าเป็นช่วงได้พักดูแลใจตัวเอง
หายไปไหนมาลูก
ก็ทำงานด้วยเราก็มีแบบว่าไปเที่ยวรับงานรีวิวต่างๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือรอละครเปิดอยู่ค่ะ ใช่ ก็ไม่เบรกนะบัวก็รับงานนะ แต่ว่าคือด้วยเวลาในการเปิดคือบัวรับงานมา คือบัวรู้แล้วแหละว่ามีซีรีส์มาตั้งแต่ต้นปีแล้ว แต่ว่ามันเลื่อนเปิดมาจนถึงเนี่ยปลายปีแล้วค่ะ ก็พยายามเตรียมตัวดูแลตัวเองอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคพร้อมทำงานแล้ว
คือสาเหตุที่แบบตั้งใจหายเพื่อไม่ได้พักผ่อนร่างกายตัวเองด้วยไหมโบ
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจหายเราก็ยังอยู่แบบ ยังให้คนเห็นอยู่เรื่อยๆว่าเราทำอะไรบ้าง แต่ว่าก็คือเดี๋ยวนี้คืออย่างที่รู้ว่าซีรีส์มันไม่ได้แบบว่าเปิดอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ แต่ว่าบัวว่าบัวโชคดีนะ คือบัวก็ยังมีงานเรื่อยๆบัวไม่ได้รู้สึกว่าเครียดว่าแบบเฮ้ยเราไม่มีงานเลย เพราะว่าเราก็ยังมีงานเรื่อยๆ แต่แค่แบบด้วยระยะเวลามันไม่ได้แบบว่าอุ้ยปิดแล้วเหมือนเมื่อก่อนที่ปิดแล้วเปิดเลย2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีช่วงเวลาแบบกว่าจะได้เปิดอะไรอย่างเงี้ยนานขึ้น
แสดงว่าบัวไม่ได้รับผลกระทบ
กังวลมากขึ้นไหมบัวว่าคือถ้าเป็นเมื่อก่อนบัวอาจจะรู้สึกว่า เครียดและกดดันและอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเมื่อก่อนเราก็เหมือนหาเลี้ยงตัวเองด้วยแบบสิ่งนี้อาชีพนี้เนาะแต่คือด้วยปัจจุบันบัวก็รู้สึกว่า สำหรับบัว เราก็อาจจะเลือกมากขึ้นด้วยในการที่จะแบบมีเรื่องติดต่อมาเราก็อยากรับเรื่องที่แบบเรารู้สึกว่า เราอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะแบบมีช่วงเวลาที่เราไม่ได้รับไม่ได้เลือกเล่นแบบทุกๆเรื่องเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือขอเรียกอยากไปบ่อยอะไรเห็นแบบพวกรีวิวอะไรอย่างเงี้ยมีเขาถามถึงเกี่ยวกับเรื่องงานไหม
ค่ะ ก็มีค่ะก็มีแฟนๆถามว่าแบบเมื่อไหร่ซีรีส์จะมาจะได้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
แล้วพอมันเจอเหตุการณ์อะไรแบบพวกอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยบ้านเมืองเรามันอย่างเงี้ยมันจะทำให้ซีรีส์ของบัวที่ถ่ายทำไปเสร็จแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเลื่อนออกไปอีกไหมหรือว่าแผนเดิม
ของบัวคิดว่าน่าจะยังเป็นแผนเดิมนะคะแต่ว่าของบัวก็คือบัวถ่ายเสร็จตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบ
ตามที่เขาวางไว้
ซีรีส์ที่เป็นล็อตของ
ปียะ
on ปีหน้าอยู่แล้วใช
ก็คิดว่าปีหน้าอาจจะได้เห็นผลงานทางหน้าจอ
่ ได้ค่ะ
แต่ก็ยืนยัน
อย่างนี้มันเลยทำให้บัวต้อง มีอาชีพที่สองสำหรับนักแสดงไปนอกจากรีวิวต้องไปทำอย่างอื่นไหมหรือว่าต้อง
ก็คิดเหมือนกันนะคะเพราะด้วยคิดว่าแบบอาชีพนักแสดงก็ยังเป็นอาชีพที่บัวชอบแหละเราก็คงยังอยากทำไปเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนเมื่อก่อนเราก็อาจจะแบบได้เห็นหน้าเรื่อยๆแต่ว่าก็เลือกรับบ้างแต่คิดว่าก็ไม่ได้หายไปไหนแน่นอนแต่ก็ต้องคิดเรื่องการ มีอาชีพเสริมแหละเพราะว่าอย่างน้อยในอนาคตเราก็ต้องแบบ ต้องทำอะไรต่อก็มีคิดเหมือนกันค่ะเพื่อนๆก็คือให้กำลังใจช่วยแบบมาเขียนกระดานว่าแบบ
วางตารางชีวิตอะไรยังไง
จุดเด่นจุดด้อยเราอยากทำอะไรอะไรที่แบบบัวชอบแล้วจะทำได้นานหรืออะไรเงี้ยคือแบบเพื่อนก็ดีแบบสาย support ส่งแบบนั่นนู่นนี่มาให้ดูว่าแบบโอเคแบบเริ่มทำได้แล้วต้องทำอะไรเงี้ย ก็จริงๆถามว่ามันยากไหมก็ยากนะแต่บัวคิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันต้องเริ่มจากแบบ เราอยากทำไหมใจเราชอบหรือเปล่าแล้วเราจะทำมันต่อไปได้อีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยด้วยคือถ้าเราไม่ชอบอนาคตมันก็อาจจะแบบโอ๊ยปุ๊บปั๊บไม่อยากทำแล้วเหนื่อยแบบไม่สู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
สาย influ สายรีวิวมันใช่ในสิ่งที่เราแบบเหมือนจะอิ่มตัวในวงการปะ
อืม ถามว่าอิ่มไหมก็ยังไม่อิ่มนะคะเพราะว่าถ้ามีบทที่เราอยากเล่นอยู่อ่ะก็ยังอยากแบบยังอยากเล่นอยู่นะ
ก็ยังรักอะไรในวงการนี้อยู่อยากทำอะไรในวงการนี้อยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่สาย influ เราก็ทิ้งไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารีวิวมา
อืมมันก็เป็นสิ่งที่แบบ
เป็นงานเป็น job เสริม
ใช่เราก็ชอบแล้วเราก็ยังอยากทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles> ไปแล้ว <chuckles>